เอ๊ะยังไงอะเม่ ชาวเน็ตจับโป๊ะ ดิว เซบาสเตียนเลิกกันแล้วหรอ เป็นอีกหนึ่งดาราสวยในวงการบันเทิง ที่ไม่ว่าจะหยิบจับชุดไหนมาใส่ก็ดูดีไปซะหมดสำหรับดิว อริสรา ที่เรียกได้ว่าเธอใส่ชุดแบบไหนก็ดูแอบซ่อนความเซ็กซี่ไว้ตลอด ขนาดชุดธรรมดาแต่ว่าดิว ใส่ออกมาแล้วสวยชวนให้หนุ่มๆได้กดไลค์ และในแต่วันแต่ละลุดก็แทบจะไม่ซ้ำกันเลย ถมในตอนนี้สาวดิวยังหัวใจอินเลิฟ โลกทั้งโลกเป็นสีชมพูเลยล่ะค่ะ แต่ล่าสุดเฟนเพจเฟซบุ๊กชื่อดังอย่างเจ๊มอย108 ได้โพสต์ข้อความระบุว่า วันนี้ทั้งวันมีแต่คนถามกูเรื่องดิวกับแฟนไฮโซมีการลบรูปซ่อนรูปกันอีกละหรา ถามกูแล้วกูไปถามใคร ไม่ได้มีผัวเป็นโคนัน กูไม่รู้นางพึ่งได้รถไปจะโกรธงอนกันอีกหรือเปล่า นักสืบโซเชียลช่วยกูทำการบ้านที ตอนนี้ไม่ว่าง ติดซีรีส์ Mouse อยู่แต่เรื่องราวจะเป็นยังไงต้องรออัปเดตจากสาวดิวดีกว่าค่ะ